สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม kyoyakunch นะครับผมในวันจะมาเปิด Lucky Block Elemental กับ Mrteekung นะครับผมวิ
เย้โอ้โหบอยอ่านชื่อ Lucky Block ออกด้วยปกติผมอ่านเอานะครับผมก็
เอ้ย Lucky Block Fish ดิเนี่ยก็ถือ Lucky Block อยู่
นี่เหรอ Lucky Block ใช่เหรอนี่เหรอ Lucky Block Fish
ใช่
ไม่ใช่แล้วอันนั้นก็อาหาร
อะไร
อาหารวันนี้เราก็อยู่กับพี่บอย kyoyakunch แล้วก็วันนี้เรามาเปิด Lucky Block Elemental กันนะครับวันนี้เรามาสู้กับอะไรกันรู้ไหมวันนี้เรามาสู้กับผักกันนะครับให้ทายว่าผักชนิดนี้อ่านว่าอะไรใช่เหรอมันอ่านว่าแครอท
เย่ บรอกโคลี ใช่ มันอ่านว่าบรอกโคลี
แครอท
ผักทุกชนิดคือบรอกโคลี
บล็อกโคลีก็บล็อกโคลี <laughs> วันนี้นะครับเรามาสู้กับบล็อกโคลีกันนะครับโอ้ยจบแล้วคือ
no นี่ตัวละอ่ะ
Lucky Block นี่คือเป็น Lucky Block ใหม่ที่เรายังไม่เคยเปิดกันเลยนะครับดูจากหน้าตาก็แบบสวยงามสำหรับผมนี้กันแล้วนะครับผมโอเคเอาเปิดข้างบนเลยเหรอมาเรามาแลกกันเปิดมายืนคนละที่ยืนคนละที่มาครับนะ
หนึ่งสองสาม
ยืนยัง 2 3 ปึ๊บอุ๊ยเราได้อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรเข้าตัวเราอ่ะเอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มึงได้นี่
ใช่เหรอ ไหนลองกินดูสิ เฮ้ย
โอ้ยทีขุดด้วยมือไม่ได้ด้วย
อุ้ย มองไม่เห็นละสิมองไม่เห็นละสิ อันแน่
ป่านวาลีรูปแบบที่หนึ่ง
อันแน่มองไม่เห็นมองไม่เห็นอันแน่อันนี้แกล้งโง่หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าจริงๆเห็นแล้วแต่แค่แกล้งโง่ไม่เห็นเลย
เหรอโอ้ยเปิดด้วยมือธรรมดาไปได้จริงด้วยป่ะเฮ้ยได้หมวกมา หมวกอะไรวะหมวกหนังโอ้โหเฮ้ยขโมยแม่งเลยแครอทบวกได้ป่าวะอ๋อบวกไม่ได้ไม่ใช่ Lucky Block แครอทลืมนี่
วาย
ว้ายซอมบี้ มาฮะกล่องต่อไปได้ยามาเป็นยาอะไรอะ อะไรอะไรอะ teleport trap บอยไปโดนตรง
แท็บ
trap มันอะ
เปล่ากูเปิดอะไรกินบอลแล้วมาแท็บ
เหรอเกือบตายอะอันนี้ได้บ้าน slime มาเหรอ ไม่มีอะไรเป็นบล็อก slime เฉยโอเคเรา teleport ไปหาบอยกันแล้วก็ปายานี่ใส่มันนะฮะ2 ขวดเลยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยบอยตีรอบเดียวตายเลยอะอ๋อเมื่อกี้เรามีเลือดเหลืออยู่1 ดวงครึ่งนะผมก็ลืมก็ว่าทำไมตายตกใจหมดเฮ้ย
กูว่าทำไมมึงตายวะ
ได้ดาบแล้ว ดาบ damage 5ไหว
วาย
ติดอยู่ในบล็อก slime อย่างนั้นเหรอ เป็นไงดาบโหด
สู้ Lucky Block บวก10กูไม่ได้หรอ
ทำไม Lucky Block แรงโอ้ยมึงตีโดนกูอ่ะเอ้ย แย่ว่ะคนเราอ่ะ
กูสู้มันอยู่
ไปเปิดต่อนะครับ
ไม่ช่วยอะไรแล้วประโยชน์หรอมึง
เอากล่องว่างเปล่าอ่ะทำไมมันไม่บางคำมันก็ไม่ drop เอ้ยที่ขูดอะไรอ่ะ
กูว่า Lucky Block นี้มีแต่ซอมบี้วะ
EXP load โอ้ย โอ้ย เอ้าทำไมเราได้ดาบ damage 10อ่ะเดี๋ยวนี่มันอานาน่านี่มันคือกล้วยอ้ายกระโดด
บานานา บานานานา
ทำไมกระโดดสูงอ่ะเอ้า
หุ้ย
<coughs> ตกใจตกใจ
เอา
ฮันเน
วาย่
มาที่ขุดต่อฮะ
ว้า
โอ้ แก๊ส เอ้ยโอ้โหไฟไหม้ป่าด้วยเนี่ย โลกร้อนเลยทีเดียว
เอาแล้วเอาแล้วปัญหาใหญ่แล้วปัญหาใหญ่แล้วเนี่ย
โชคดีนะทุกคน ปึ๊บอุ้ยอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกคือเกาะ อะอ๋อมันเป็นชิวถืออย่างนี้เหรอบอยไหนลองตีหน่อย เอ๊ะ มันช่วยอะไรวะไม่เห็นช่วยเลย-2 damage จากบอสเอ้ยจาก ม็อบ monster
กูไม่ใช่ monster กูเป็นคน
มึงเป็นปีศาจ
อ้าวกะวะ
เอาทำไมเปิดเราเงียบอ้าวกล้าว่า Lucky Block นี่มันจะมีดาบมันโหดไม่ได้มีดาบแค่ damage 10เองอะเนี่ย
แค่เราก็ต้องเปิดใต้ใกล้ๆน้ำดิ
ได้ทองมาครับโอเคเก็บไป
นี่ เปิดตรงช่วง
Lucky Block นี่ก็บอกได้เหมือนกันนะบอยเฮ้ยได้อะไรวะมีฟ้าผ่าอ้า
กู
เฮ้ย
เหลือ
เฮ้ย
59กล่องแล้วนะ
บอย
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เยลูเทพอะ
เฮ้ยอ๋อตอนถือไม่คือกดได้เลยคือไม่ตายพี่มันตายได้ป่ะเฮ้ยเสร็จเราเสร็จเราเสร็จเราแล้วมันเสร็จเรา ลอยสูงมันควบคุมยากเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอกู
มันมีวันหมดอายุด้วยอ่ะมันแปลว่าระเบิดฉันนี่เองนะครับชื่อดาบเอ้ยชื่อที่ขุด <laughs> โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยซอมบี้วิ่งอย่างเร็วเลย โอ๊ยตกน้ำ ไม่เป็นไรเราขึ้นได้
ไม่มีอะไรเลย
ทีนี้เราก็เป็นอวตารแล้วนะว่าไงคนกากว่าไงเออ
อะไรวะ
ฆ่าคนนี่มันสะใจจริงๆเลย อะ เสียงอะไรอะ เสียงระเบิดยังไงล่ะอ๋อ
เจอกู
ทำไมตายอ่ะก็ถือที่ขุดอยู่นี่
เฮียกูโดดไม่ได้กูติดบัฟตัวสูงเกิน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยสนุกจริงๆเลย ที่ผ่านแล้วได้ซอมบี้เอ้ยได้ skeleton เฮ้ยได้อะไรอ่ะเออเอาเฮ้ยบอยยังไม่ทันเก็บของ <laughs> รู้ อะไรวะเนี่ย
อย่างวะ
เฮ้ยดาบ damage 5โอ้โหจบแล้ว เฮ้ย
อุ้ยเฮีย ไอ้เด้ย
<laughs> เอาแล้วเราได้ lucky block วันไม้นะ โอเค ทำไมได้ของเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราไว้ตัวใกล้ๆดีกว่า
เรื่องสีสวย
เสียงอะไรอ่ะโอ้ยตก
ตกแล้วมึงต้องใช้อะไรบอกว่า มึงต้องแบบทำพันสัญญามันแน่นอน
<laughs> ปึ๊บทองอ่ะ
ไม่ได้บอกได้เลยมึงโกหกกู
บวกไม่ได้เหรอไหน
เออ
บวกไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบวกได้แต่มันต้องวางให้ครบ3ช่อง
พูดจริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ย
แล้วลัคกี้บล็อกนี้ใช่แล้วก็ไอ้นี่
พูดจริงปะเนี่ยว่าได้จริงด้วยไหนลองดูหน่อยซิกล่องบวกยาอะไรอ่ะ เฮ้ยยาดี แต่มันแค่10 วิอ่ะสรุปก็คือบวกไม่ค่อยดีนะเพราะมันต้องวางเยอะอ่ะจริงๆเราแตกทองได้แต่ขี้เกียจแตก
ไม่คือมันสามารถซ้อนกันได้บอกมึงบอกเยอะว้ายมึงบอกเยอะเท่าไหร่มันก็ซ้อนกันได้
วาย ไหนเราตายไหมเนี่ยเอ้ยโอ๊ยต้องกดคลิกก่อนถึงจะเป็นอมตะ อ๋อคือเรากดคลิกเราเป็นอมตะนะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มึงเอา lucky block บวกกันอะเกิน1กล่องมันจะสามารถซ้อนกันได้มันไม่เหมือน lucky block อื่น
อะไรวะมันก็ต้องซ้อนกันได้อ๋อคือซ้อนกันได้อ๋อโอเคโอเค
แบบ stack หนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้กล่องบวกเนี่ยดูดิได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เจ๊ใจ
นี่ไงที่เราได้ที่เราได้ตอนแรกคืออะไรวะอ๋อมันกินได้นึกว่าปลาได้ เอ้า ก็ไม่มีอะไรฮะ เอ้า มากล่องบวกโอ้โหนี่กล่องบวกเนี่ยไม่อยู่แล้ว
เบาๆอ่ะ
ปึ๊บอุ้ย lucky block เยอะเลย เอ้ยแท็บ อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะขี้เกียจเดินไปหาละอุ้ยแอปเปิลโอเค
ใช่ป่ะ
ได้แอปเปิลมา5ลูก ปึ๊บเอ้ยยาอะไรอ่ะ เก็บยาก่อนเอ้ยโอเคเป็นอมตะแล้วทุกคนนะไปเก็บ
น้ำเปล่าไอไฟ
น้ำเปล่าเหรอ
เออ
ยา
เฟิร์มไม่เชื่อเอาไป
ยายา <laughs> มีความสุขเหลือเกินแกล้งคนเนี่ย
เดี๋ยวกูโกงแม่งเสกแม่งเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว อ้าย
ไฟไหม้
โอเคมาต่อโอ้ย
ไฟไหม้ทีไฟไหม้
ก็เรื่องของไฟไหม้ก็ไปที่อื่นดิมากล่องต่อไปโอ้ย ฟ้าผ่า โอ้ยแถบอีกแล้ว มันจะมีของให้อีกไหมเนี่ย
โอ้ยเปิดแต่ซอมบี้
นอกจากพวกนี้เนี่ย อ้าวว่างเปล่าชิบหายแล้วได้จำป่ะ ถ้าโดดจะสูงเหมือนบอยเหรอ ในลองโดดต้นไม้นี่ดูโอเครู้อนาคตแล้ว
มึงก็จะสูงมึงก็จะสูง
แต่ไม่เป็นไรว่ะกูบินได้ป่ะเอากดผิดกดผิดกดผิดจะ teleport ไปหาบอยกัดดันหนึ่งบามาซะงั้น
ต่อยกูเลยเหรองั้น
ปึ๊บเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยยา
ไม่เห็นได้อะไรเลยว่า
hero potion
lucky block lucky block
อ้ายจริงจ้า โอ้ยมาแล้วโอ้โอ้ยังสูงอยู่ยังสูงอยู่ไม่เป็นไรฮะ ตรงนี้เป็นต้นไม้โอเคมาต่อได้ยามาครับ
อันนี้ไม่ทำอะไรได้วะ
ฮะโอ้ยโอ้ย เอ้ยสวยแล้วคืออะไรอ่ะถือให้ดูหน่อย หมดแล้วเหรอ
มันเป็นระเบิดใช่ตอนจริงกูมี10 อันแล้วกูทิ้งไปเพราะกูไม่รู้คาไปไหน
<laughs> ฝนตกเฉยสงสัยฝนแบบเอ้ยไฟโลกร้อนแล้วปิดฝนให้มันหน่อยกล่องต่อไป
เฮ้ย lucky มันตีได้ด้วย
อะไรตีได้
ซอมบี้ยักษ์
ก็ต้องตีได้สิ
ซอมบี้ตัวอื่นมันตีไม่ได้ซอมบี้ยักษ์อ่ะ
มันว่างเปล่าหลายกล่องมากเลยเนี่ยเอ้ยอีกแล้วแถบ teleport เนี่ยเอ้ยมันมีให้เหยียบนั่นเผลอกดผิดอันนี้กดผิด
โอ้โห
โอ้ยขึ้นไม่ได้โอเค เอ้ยจะเหยียบ อี มาฮะลองเหยียบดูเฮ้ยเฮ้ยได้ emerald เฮ้ย lucky เอากล่องหายเลยบอยเหยียบได้ emerald 10 อันเอง <laughs> อย่าบอกนะมันได้ระเบิดแล้วอะ <laughs> ไอ้
วาย
ปึ๊บว่างไปนะครับมาใกล้หมดละไหนๆก็จะเฮ้ย ไหนๆก็จะใกล้หมดแล้วก็ให้หมดไปเลยพวดกาก
มึงเลยแกน
อุ้ยมันหายตัวเฮ้ย creeper เอ้ยเหลือ25 กล่อง ปึ๊บ
กูเลย21
ได้เบียร์มาฮะ มันกินแล้วมันไม่เพิ่มอะไรนะเอ้าเพิ่มได้เฉย คือกินแล้วมันจะได้ของเหรอ นี่ไงมันจะสุ่มได้ของนะครับทุกคน อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราได้อะไรมา helmet โอ้เดี๋ยว ก็ได้ก็ดีอยู่นะ helmet อันนี้แต่ขนมปังอันนี้มันก็กากานะทิ้งไป โอ้ยติดไฟติดไฟถอยถอยก่อน pickaxe ของบอยระเบิดพังยังอะ
อย่างเลยเยอะเลยโอ้ยแกล้งมึง
กูกดจนพังแล้วอะ เอ้า
โดน
กดแล้วมันหาย อ๋อคือมันเชื่อมต่อกับบล็อกนี้นะมันเลยหายโอเคแล้วได้เนื้อซอมบี้มาด้วยนะ เฮ้ย lucky block ฟรีเฮ้ย
จริงๆอันนี้กูไม่ได้เปิดได้แล้วเว้ย กูไม่ได้เปิดได้
เสกเหรอ
เปล่ากูเห็นมันตกอยู่
มันเห็นอยู่มันตกเหมือนกันก็เลยไปเก็บมา ไม่ได้เปิดได้เหมือนกัน
ใช่กู ใช่แล้วเราก็ได้มา
เฮ้ยอันนี้เราเอานี้ออกก่อนนี่ไงเราเหยียบได้เรื่อยๆนะครับ summon แต่ว่านี่มันไม่ดีสิ เนี่ยมันก็ summon เรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรนะ แล้วเราเจ็บอีกมาใกล้หมดแล้วนะครับ ปึ๊บโอ๊ยอีกแล้ว teleport จังเลยเนี่ยคือยาโอเค เก็บไว้นะฮะยาไม่ดีเก็บไว้ปาใส่คน ปาไม่ถึง เอ้ยโอ๊ย teleport teleport จนตาย บอย TP มาหาดิ บอย TP มาหาดิ
ไม่
เฮ้ยได้ อันนี้มาเอ้ยความคมธรรมดา
พวกมึงจะปรับให้บอสกากแล้วนะ
โอ๊ย ตายเรื่อยๆเนี่ย อารมณ์เจียละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีเหมือนกันมีเหมือนกันใช้5ลูกพอเดี๋ยวเก็บไว้ปากับบอส
อุ้ย
ปึ๊บ
ไม่มี damage เลยเบาๆจัง
โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยยูจัดอะไรเนี่ยโอ้ก็ไม่เห็นได้อะไรเลย
หยุดจัดด้วย
โอ้ ใกล้หมดแล้วครับนิ่งโอ้ยโอเคเหลือ2กล่อง ปึ๊บโอ้ย แล้วก็กินโอ้ยแล้วก็กินอันนี้นะครับแล้วมันจะสุ่มของให้เรา มาดูซิว่าเราจะได้อะไรกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจได้ยามาโอเคครับตอนนี้พวกเราก็เปิดหมดแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปเจอตอนที่เราสู้กับบอสกันเลยดีกว่า
โอเคนะครับผมเราก็เปิดเสร็จกันแล้วเรามาสู้กับบอสกันเลยแต่เราก็ตอนนี้เรากินยาก่อนเนาะ
พูดอะไรมาเดี๋ยว ต้องพูดว่าตอนนี้พวกเราก็จัดของแล้วก็เปิด
กินยา
lucky block เสร็จแล้วพอไม่เจอไปสู้กับบอสแครอทกันแล้วนะผม
ต้องมาคับไปกูพูดอะ
ใช่เปล่าใครบังคับ โอเคนะก่อนจะไปดูการสู้บอสนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พวกเราสองคนด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองกินยาให้ดูว่ายานี่มันช่วยอะไรได้นะครับผมอยากรู้เหมือนกันมันแค่10วิเองอ่ะ
เย่
อ๋อมันช่วย regen เลือดก็ไม่มีอะไรแล้วก็กิน lucky potion เลยครับ
เดี๋ยวบอส เขาทางเข้าทางไหนวะ
โอเคทางเข้าอยู่ข้างบนเรากิน hero potion แล้วนะนี่นะกินแล้ว มา
เย่
ขึ้นมาข้างบนดิโอ้ยไม่น่ามืดตาลายเดี๋ยวมันก็หายนะ โอ้ยตาลายตาลายโอเคลงไปเลย
ไปเลส โก้
มาครับแครอทของเราโอ้จังหวะนี้แครอทโอ้โหแครอทตีแรงมากเลยเฮ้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 ยโอ้โหเรียบร้อยครับระเบิดผมหมดแล้วบอย
เอ้ากูจะสโล
ฮะ เอ้าแครอทตายแล้วทำไมแครอทตายเร็วจัง อ้าวทำไมบอยตายอ่ะ
กูเลือดเหลือครึ่งหัวใจ
เอาแต่ทำไมมึงตีกูแล้วมันสะท้อนกลับอ่ะ
มึงใส่ทอนเหรอ
มาต่อไปเรามาสู้กันต่อเลย เอ้าเราชนะทั้งแครอทกับพี่บอยเลยว่ะเฮ้ย EP นี้ผมชนะทุกคนเลยอ่ะ
เดี๋ยว มึงคิด มึงแพ้กูจริงๆ
มาเดี๋ยวเราสู้กับแครอทเดี๋ยวๆให้ดูเลย นะครับว่าใครจะเหนือกว่ากัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ยังไม่ทันกินแอปเปิลเลย
<laughs> เอ๊ะ
ผมว่าบอยดาบแรงนะบอยดาบ damage เท่าไหร่
10
เอ้าเหรอ แครอทไม่ตายวะ เนี่ยบอยตีแล้ว lucky potion หาย
โปเฮียแครอท โป
โอเคตายละมาต่อเอ้าเรียบร้อย
เปล่ากูใช้สองอันนี้ กูใช้ดาบที่มันเป็น damage 5มันจะมีสถานะของมันอยู่มันมีล้าง buff มันมีนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเลย
อ๋อเหรอไหนลงมาสู้ต่อ
แล้วก็ข้อเสียของมันก็คือ แม่งทอน damage ใส่ตัวเองเยอะมากเลย
มันเบา เหรอโอ้ย <laughs> ก็แรงอ่ะโอเคนับยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด
แล้วกูใช้ดาบนี้ดิ
subscribe พวกเราทั้งสองคนเลยนะผมไว้เจอคลิปหน้านะว่าเราจะสู้กับตัวอะไร
ครับผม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 ไม่เจอแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไม่เล่นแล้วไม่แคร์แล้วบ๊ายบายบ๊ายบายสนไม่สนไม่สนบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันดู
เดี๋ ยวก่อนไป
stream ผมด้วยวู้
บอยชอบพูดอะไรตอนท้ายคลิปอ่ะ
มาดู stream ผมด้วยนะครับ
แล้วทำไมบอยไม่ stream วันเสาร์อ่ะ
ขี้เกียจ
มันผ่านมาหลายทีแล้วบอยมันไม่ใช่อ่ะบอยฮะ
ช่างมัน
มันไม่ใช่อ่ะเรามาเคลียร์ให้จบกันเลยดีกว่าทุกคนอยาก <laughs> โอเคจังหวะแล้วกันโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย